วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศดีมาก ป่าไม้ เป็นสวนอนุรักษ์ค่ะ ที่ไม่มีใบนี่ไม่ใช่ต้นไม้ตายนะ หน้าหนาวใบจะร่วงหมด ตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูใบไม้ผลิ อีกประมาณ 10 กว่าวันนี้ก็ถึงละ อีก 1 เดือนก็จะเขียวชอุ่มไปทั่วป่า ดอกไม้สีสวยกลิ่นหอม คลุ้งทั่วป่า ป่าอย่างนี้จะมีเห็ดขึ้นเยอะ เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ เนาะ No, no, no. Pas là-bas. Viens ici, no. Nichi.